เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เวลาที่เราตั้งใจสร้างแอป AI ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ตอนทำก็ดูดีมากๆเลยนะ แต่พอเอาไปให้คนอื่นใช้จริงเท่านั้นแหละ กลับพังไม่เป็นท่าซะงั้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเฟรมเวิร์กตัวหนึ่งครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนการเขียนโค้ดตาม feeling หรือตามความรู้สึก ให้กลายเป็นการสร้าง AI ที่ไว้ใจได้จริง ๆ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันเลยดีกว่า จุดที่นักพัฒนา AI หลาย ๆ คนน่าจะปวดหัวกันอยู่บ่อย ๆ ก็คือ ตอนที่เราพยายามจะสร้างอะไรที่มันใช้งานได้จริงขึ้นมาเนี่ยแหละครับ
ปัญหานี้เรียกว่าคลาสสิกสุด ๆ เลยครับ คือเราสร้าง AI agent ขึ้นมา ตอนเรา test กันเองเนี่ยโหมันดูดีมากเลยนะ ฉลาดสุด ๆ แต่พอออกไปเจอของจริงเท่านั้นแหละครับ เจอกับผู้ใช้งานจริง ๆ เจอกับข้อมูลจริง ๆ ที่มันซับซ้อน มันกลับเปราะบาง แล้วก็พังลงง่าย ๆ เลย
ไอความรู้สึกแบบ เอานะ เดี๋ยว AI มันก็คงจะ get เองแหละ แบบนี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่า Vibe Coding หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ การเขียนโค้ดตามความรู้สึกนั่นเอง มันคือการที่เราข้ามขั้นตอนการวางแผนไปเลย แล้วก็โดดไปลงมือทำทันที ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ เรามักจะไปติดอยู่กับการวนลูปแก้ปัญหาจุกจิกไปเรื่อยๆ แบบไม่จบไม่สิ้น
ทีนี้ต้นตอจริง ๆ ของปัญหานี้ในทางเทคนิคเนี่ย มันมาจากข้อจำกัดของสิ่งที่เรียกว่า context window ครับ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือหน่วยความจำระยะสั้นของโมเดล AI นั่นแหละครับ ให้เราลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ มันก็เหมือนกับแรมในคอมพิวเตอร์ของเราเลย ถ้าเรายัดคำสั่งเข้าไปเยอะเกินไป หรือคุยกับมันยาวมากๆ มันก็จะเริ่มรับไม่ไหว แล้วก็เริ่มลืมรายละเอียดสำคัญสำคัญไปดื้อๆ
จริงอยู่ที่ว่า prompt engineering หรือการพยายามเขียน prompt ให้เป๊ะที่สุดเนี่ยมันก็ช่วยได้นะ แต่มันก็เหมือนกับการพยายามจะสั่งสร้างตึกทั้งหลังด้วยประโยคสวยๆ แค่ประโยคเดียวอะ่ะ มันไม่พอครับ เพราะพอข้อมูลมันเยอะเกินกว่าที่ context window จะรับไหว AI มันจะเริ่มงงละครับ ข้อมูลตีกันไปหมด แยกไม่ออกว่าอะไรสำคัญ สุดท้ายก็ทำงานมั่วไปเลย เอาล่ะ ในเมื่อการแก้ที่ prompt อย่างเดียวมันไม่ work เราก็ต้องมองภาพให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ทางออกมันไม่ใช่แค่ prompt ที่ดีขึ้นนะ แต่มันคือการสร้างระบบการจัดการข้อมูลที่ดีขึ้นทั้งระบบเลยต่างหาก และนี่แหละครับ คือจุดที่ context engineering จะเข้ามามีบทบาท
มีคำพูดของคุณอันเดรคาพาทีที่ผมว่าอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่า context engineering คือศาสตร์และศิลป์อันละเอียดอ่อนของการเติมข้อมูลที่ใช่และพอดี ลงไปใน context window สำหรับการทำงานในขั้นต่อไป มันคือการมองภาพที่ใหญ่กว่าแค่การเขียน prompt นั่นเองครับ
และคำว่าบริบทที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูกันครับ มันไม่ใช่แค่คำถามที่ผู้ใช้พิมพ์เข้ามานะ แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว AI เลย มีตั้งแต่ System Prompt หรือคำสั่งหลักของระบบ ข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามา ความจำระยะสั้นระยะยาว หรือแม้แต่ความรู้ที่มันไปดึงมาจากฐานข้อมูล หรือที่เราเรียกว่า RAG ไปจนถึงพวกเครื่องมือต่างๆ ที่มันใช้ได้ และรูปแบบผลลัพธ์ที่เราอยากได้ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือบริบท ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ prompt engineering เนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในโลกที่ใหญ่กว่ามากๆของ context engineering ครับ มันคือการออกแบบสถาปัตยกรรมข้อมูลทั้งหมด ไม่ใช่แค่การปรับคำพูดใน prompt โอเค คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำเรื่องที่มันดูซับซ้อนอย่าง context engineering เนี่ย ให้มันเป็นระบบระเบียบจับต้องได้ยังไงล่ะ และนี่แหละครับ คือที่มาของพระเอกในวันนี้ เฟรมเวิร์กที่ชื่อว่า Product Requirements Prompt หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า PRP
PRP Framework เนี่ยมันก็คือพิมพ์เขียวฉบับสมบูรณ์เลยครับ เป็นพิมพ์เขียวที่บอกทุกอย่างที่ AI ต้องรู้เพื่อที่จะสร้างโค้ดดีๆ ที่พร้อมใช้งานจริงออกมาได้ มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานแบบด้นสด หรือการเดาไปสู่การวางแผนแบบสถาปนิกที่มีแบบแปลนชัดเจนเลยครับ
และในพิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่ 3 อย่างครับ 1 เลยคือ PRD หรือ Product Requirement Document ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะสร้างอะไร 2 คือ Code Based Intelligence พวกตัวอย่างโค้ดดีๆ หรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง และสุดท้ายคือ Agent Runbook หรือคู่มือการทำงานแบบทีละขั้นทีละตอนให้ AI ทำตามครับ แล้วกระบวนการทำงานของมันล่ะ มันจะ work ได้ยังไง จริง ๆ แล้วพลังของ PRP เนี่ยมันอยู่ที่ความง่ายและทำซ้ำได้ของกระบวนการนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มันมีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง สเต็ปแรกเราเขียนความต้องการคร่าวๆของเราลงไปก่อน สเต็ปที่ 2 เราใช้ AI นี่แหละ มาช่วยขยายไอเดียของเราให้กลายเป็นพิมพ์เขียว PRP ฉบับเต็ม และสเต็ปสุดท้ายก็แค่เอาพิมพ์เขียวที่ได้เนี่ยไปเป็น Master Prompt สั่งให้ AI ลงมือสร้างงานจริงเลยครับ
จุดที่ผมว่ามันฉลาดมาก ๆ เลยนะ คือการที่เราใช้ AI มาช่วยสร้างแผนงานของตัวมันเองนี่แหละครับ เหมือนกับเราให้ AI ช่วยเขียนคู่มือให้ตัวเอง แล้วก็ทำงานตามคู่มือนั้นสุดยอดเลยใช่ไหมครับ
แล้วทำไมเราต้องทำอะไรให้มันมีขั้นตอนขนาดนี้ด้วย ก็เพราะว่ามันคือความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ระหว่างการสร้างแอป demo ที่ดูเจ๋งๆ แต่ใช้จริงไม่ได้ กับการสร้าง product ที่แข็งแรงพอจะให้บริการคนเป็นล้านๆได้จริงๆ ความแตกต่างเนี่ยเห็นได้ชัดจากกราฟนี้เลยครับ ลองดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือ การทำซ้ำได้ หรือการขยายระบบ การใช้ PRP Framework เนี่ย คะแนนมันทิ้งห่างการเขียนโค้ดตาม feeling แบบไม่เห็นฝุ่นเลย
ผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยก็คือ 1. AI มันจะมั่วหรือที่เรียกว่า hallucinate น้อยลงเยอะ 2. เราสามารถขยับจากการทำ demo ไปสู่ของที่ใช้ใน production ได้จริง ๆ และที่สำคัญคือมันสร้างวินัยการทำงานเป็นระบบให้ทั้งทีมเลยครับ
ผู้สร้างเฟรมเวิร์กนี้เขาสรุปไว้ได้คมมากครับ เขาบอกว่าขยะเข้าขยะออก คือถ้าเราป้อนบริบทห่วยๆเข้าไป ก็อย่าหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ดีๆออกมา ซึ่งนี่คือปัญหาที่การทำแค่ prompt engineering อย่างเดียวมันแก้ไม่ได้ครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่าแอปพลิเคชัน AI ตัวต่อไปที่เราจะสร้าง เราจะสร้างมันขึ้นมาบนความรู้สึก หรือจะสร้างมันขึ้นมาบนพิมพ์เขียวที่แข็งแรงและชัดเจน ลองไปคิดดูนะครับ